ในนามตัวแทนของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ อาจารย์ก็ขออวยพร แล้วก็แสดงความยินดีกับ ว่าที่บัณฑิตนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมแวะกลับมาเยี่ยมเยียนบ้านหลังนี้บ้างนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับก็ในนามของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับอาจารย์ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับว่าที่บัณฑิตทุกท่านนะครับซึ่งเป็นบัณฑิตในปี สองห้าหกห้า แล้วก็ หกหก ใช่ไหมครับ นะครับก็ หลังจากนี้เนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับในหน้าหน้าที่การงานนะครับคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับที่สำเร็จการศึกษาในปีนี้นะครับก็หลังจากจบการศึกษาแล้วก็จะต้องไปพบกับโลกของการทำงานนะครับก็ ในโอกาสนี้ผมก็ขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอให้นักศึกษาทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับและมีความก้าวหน้าต่อไปขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบการศึกษาทุกท่านค่ะ
ค่ะก็ขอให้มีงานทำเร็วๆแล้วก็มีงานดีๆนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์คมสัน กาญจนสิทธิ์นะครับ ก็แสดงความยินดีกับบัณฑิตที่จบในปีการศึกษา หกห้า หกหก แล้วก็รับปริญญาในช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับประสบความสำเร็จในการทำงานในการใช้ชีวิตต่อๆไปนะครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของวิทยาลัยการคอมพิวเตอร์นะครับ ทุกสาขาเลยที่มารับปริญญาวันนี้นะครับ พวกเราเก่งมากเลยครับ ได้มาถึงในจุดที่พวกเราได้มารับปริญญาแล้วนะครับ ใช้เวลาเรียนมา สี่ ปี แป๊บเดียวก็จบได้รับปริญญาแล้วเห็นไหมครับ ความสำเร็จที่เราได้นะครับ ขอให้พวกเราไปพัฒนาหรือทำงานที่เป็นประโยชน์กับสาขาที่เราทำนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กลับมาเยี่ยมเยียนอาจารย์ เพื่อนๆน้องๆที่วิทยาลัยการคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ความรู้แล้วก็สู้ๆครับ ให้ได้งานเงินเดือนดีๆ สูงๆนะครับ โชคดีทุกคนครับ
ครับก็ขอให้ เอ่อได้งานที่มีรายได้สูงๆทุกคนเลยครับ ขอบคุณครับ
ยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกหนึ่งขั้นแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการเรียนนะครับ ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นช่วงของการทำงานนะครับ ที่จะมีอะไรให้เราได้เรียนรู้อีกเยอะเลยนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกคนด้วยครับครับ ขอบคุณครับ
ก็ยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกท่านนะครับ ก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จในการเรียนแล้วก็ขอให้มีความสุขในการทำงาน นะครับผม
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ ที่กำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะครับ ก็ ขออวยพรให้ทุกคนนะครับ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และก็ทุกเรื่องในชีวิตที่กำลังจะเข้ามาหลังจากนี้ต่อไปทุกๆคนนะครับ ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ขอให้นักศึกษาที่กำลังจะเป็นบัณฑิตทุกท่านนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็โชคดีกับการทำงาน แล้วก็ ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
อ่าขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตปี สองห้าหกห้า และก็ สองห้าหกหก นะคะ ขอให้ทุกคนมีหน้าที่การงานที่ดี แล้วก็มีความสุขในชีวิตนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีกับว่ากับว่าที่บัณฑิตทุกคนคิดว่าหลายคนคงได้งานแล้วใช่ไหมคะ ขอให้ enjoy กับงาน แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่น่ารัก แล้วก็มีครอบครัว คิดว่าน่าจะใกล้แต่งงานกันแล้วหรือเปล่าขอให้มีครอบครัวที่ happy เช่นเดียวกันค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ทุกคนนะครับ ขอให้ทุกคนได้งานที่พอใจทำและมีความสุขได้โบนัสงามๆทุกคนครับ
ครับ สวัสดีนะครับอาขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุก ทุกท่านด้วยนะครับ ก็อาจารย์ก็ขออยากจะอวยพรให้กับบัณฑิตทุกคนนะครับได้รับความเจริญก้าวหน้าในอาชีพ ในอนาคตด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็ขอให้บัณฑิตทุกคนนะคะมีงานทำที่ดีนะคะ แล้วก็ ยังไงก็กลับมาที่ ซี โอ ซี ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเสมอค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านครับผม แล้วก็ ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับ คิดอะไรให้รอบคอบนะครับ แล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ การงานรุ่งเรือง ครับ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับผม ขอบคุณครับ
ก็ขออวยพรให้บัณฑิตทุกคนนะคะ มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานสุขภาพนะคะ ก็ขอให้ก้าวหน้านะคะ แล้วก็มีความสุขในทุกวันค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้น้องๆบัณฑิตทุกคนโชคดีนะคะ
พี่ก็ขออวยพรขอให้น้องโชคดีแล้วก็ประสบผลสำเร็จกับการทำงานนะคะ
งานดี เงินดี โชคดี ยินดีด้วยครับ
บัณฑิตเหรอ ใช่ยินดีบัณฑิตหน่อย